สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผมทุกๆคน กลับมาแล้วครับผม เข้ากรุงเทพแล้วครับพี่น้อง ขึ้นสะพานพระรามเก้าแล้วครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคน มาแล้วครับมาแล้ว กลับมาแล้วครับผม นี่คือสะพานพระรามเก้านะครับผม สะพานเก่าสะพานใหม่ครับผม อยู่ด้วยกันเลย สวัสดีปีใหม่นะครับผมทุกๆคน ปีใหม่นี้ขอให้ ทุกๆคนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เฮงๆปังๆตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อครับผม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีครับผม